เชิญนะ เชิญนะเชิญดีๆแล้วนะ
เชิญ
เอาใช่ไหม ฉันพอตัวแหละฉันคณะสถาวัดนี้ ฉันขอเชิญคุณออกไปดีๆแล้ว คุณจะออกไม่ออก ไปอยู่หน้าวัด
ไปอยู่หน้าวัดใต้ต้นมะขามนู่น
ฉันบอกดีๆแล้วนะ
ใหญ่โตจริง นะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ว่าเขาไม่ตอนนี้ยังไม่มีเงินเขาเป็นคนพูดเองใช่ไหมว่าเขาพูดกันอยู่เดี๋ยววัด
พูดเกี่ยวข้องห้ามเข้า
ไม่ยุ่งก็ไม่ต้องยุ่งสิ
ทำไมไม่ยุ่ง
ออกไป
ขนาดวัดที่ของเราเนี่ยนายอำเภอเข้ามานะเพราะว่าเขารับ คำสั่งมาเนี่ย
แต่คุณใหญ่มาจากไหนแล้วคุณมาใหญ่ตรงไหนเหรอ
ไม่ให้มาเข้า แล้วไอ้เก๋มาเนี่ย
ฉันจะฉันคณะสถาวัดเนี่ย
คุณโทรมาเนี่ย
มึงมาใหญ่จากที่นี่ทำไมวะ อยากจะรู้เหมือนกัน ยังไม่ออกอีกเหรอ มึงจะออกไม่ออก
เราถือไป
อย่าเอาพวกทหารตำรวจมาล้อมแล้วมาทำข่าว เอาออกไปเลยพี่ เจ็ดเดือนแล้วนะ
เชิญค่ะคนที่เขียนเบาะแสออกไปเลยข้างนอก
เดี๋ยวพระมันอีกนะหนูมันไส้พระของมันอยู่
ไม่ฟังไม่รู้เรื่องมันยังไง
ออกไป
ฉันก็พูดภาษาไทยให้มันดีๆแล้วนะ
เด็กวัด ตำรวจมีเยอะแยะเขารู้ดี มันเป็นใครวะ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันน่ะ
ถ้ามันใหญ่
บอกมึงใหญ่มาจากไหนเหรอแล้วพวกมึงใหญ่มาจากไหนใคร
เอาตำรวจทหารมาทำไมเอาในอำเภอมาทำไม
ฉันขอร้องนะคนที่ใส่เบาะแสออกไปให้หมดเลยข้างนอกนี่
รวมทั้งไอ้เสกสรรด้วย ไอ้ประสาท พ่อเขาไม่ตายเขาหาว่าพ่อเขาตาย ลงมาบ้าง แล้วนายอำเภออยู่ไหนเชิญไปเลยหนูบอกแล้วอย่าให้เข้ามา เข้านั่นแหละให้เข้ามา บอกให้นายอำเภอไล่ออกไปพี่
อ้าวขอเชิญอีกคนค่ะ
เดี๋ยวนายอำเภอพาพี่ไปหานายอำเภอ เขาบอกว่าเขารับหน้าที่มา อย่างนี้ไม่ถูกต้อง ทำไมให้เข้ามาแล้วทำไมต้องลุกล้ำ ให้นายอำเภอ เอาเขาออกไป เขาบอกเขารับผิดชอบไง
ใหญ่มาจากไหนอ่ะ
ใหญ่มาจากไหนก็อยู่อย่างนี้แหละ เราอยู่มาแท้ บอกนายอำเภอ ให้ออกไป
ไปเหยียบขี้หมาหมดไปแล้ว
นายอำเภอเนี่ยจะจับคนต่างด้าวไม่จับ นายอำเภอเลย ตมก็มีอยู่แล้ว